สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับเมื่อในพศกาพาพี่พาน้องมาที่บ้านคุณตาฝันแม่นครับ มาแสดงความดีใจกับคุณตาเนาะครับ งวดที่แล้วเนาะครับ เลขของคุณตากับเขาทั้งล่างทั้งบนครับพี่น้องครับ แตกล่างแตกบน ตรงๆครับศูนย์แปดศูนย์ห้าครับ อันนี้คือตัวอย่างครับตัวอย่างของงวดที่ผ่านมาเนาะครับ เลขเกรงติดศูนย์ครับ จับคู่ก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ เต็มเต็มครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคุณตาฝันแม่นงวดที่ผ่านมาครับ เอาส่วนงวดนี้ก็ เท่ากับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมคุณตาครับมาแสดงความดีใจกับท่านแล้วก็ถามท่านเบิ่งว่าท่านฝันหรือยังเนาะครับ พี่น้องก็ตามพศมาครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากทางช่องครับ เอาตอนนี้ก็ตามพศมาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับคุณตาครับ
เออว่าดี
โอ้ยแตกคักแตกแน่เนาะ
<laughs>
เข่าคักเข่าแน่
เอ้เขาอยู่หมด เขาบอกใครอยู่แต่ว่าก็
ไปเขาเลขคำนวณอ้วนเลขเก่งเนาะเลขเก่ง
เออ
เก่งถือคัก
เขา
ลักศูนย์ไหมเลขติดศูนย์
อืมเออติดส่วน มันมาพันซ้ำแล้วก็มันสินั่นแหละความมั่นใจเต็มร้อยเว้ย
เขา เออ
ว่าเลขสิออก พันขึ้นขึ้นขึ้นวันที่ สามสิบ เป็นวันไปไปหาหมอบาดเนี่ยโอ้ยเฝ้ามาให้
โอ้ เพราะมือฝันย่ำ
เออมาผ่านพันยัง
แต่ว่าบ่ได้มาถ่ายถ้ำ
อืม
อุ้ยขันได้มาถ่ายถ้ำจำสิย่ำคักเนาะ
ก็จะมาทายถ้ำแต่ว่าไม่ผมมามาเต้ารอนกับเฝ้าเฝ้ากับเขียน ให้ย่ายรถ แล้วพันพันขัดเติบอยู่ดิพันแต่น้อย
อืม
อันคนบ่ได้ลงน้ำแหม ไม่คิดเป็นขั้นขั้นค่อยว่าซั่น
โอ้ในฝันน่ะ
เออเออแล้วเหลียวมัน ว้ายปีนเขาค่อยกุลบาดนี่ว่าซั่น
ครับ
เออปีนเขาค่อยนั่งอยู่คานี่ละส่วนมัน
อืม
ว้ายว่าซั่นมือข้างเราเศร้าจับปั๊บโลดบานได้ส่วน
<laughs> เนี่ย
เศร้าจับปั๊บดึงดึงจนบ่อยากออก
ครับ
เอาว่าดังตุ๊บกลอด
อ
ทิ่มไปเลืยที่บาดในปีน
ม
เอาทิ่มไปเลย ทิ่มไปแล้วก็มันหูเมียโลด
อืม
อ่าปีนก็ไม่เป็น เป็นแปด มันเข่าค่อยมันเป็นศูนย์
โอ้ตีเลยแม่นบ่
ตีเลย
โอ้บ่ได้มาย่ำเนาะ
ศูนย์แปดแปดศูนย์ว่าจะแม่มือก็เป็นหากระชามดังนี่ก็จะบ่มันอ่านหาเก้าก็จะเป็น หาศูนย์ท่อนแล้วมันเสียงใช้น้ำกันไปเลย
อืมให้ยายไปซื้อ
ยานมาชื่อยานบ่ท่าน ยานเขาบ่ขายให้
อืม ครับ
โอ้ยใครอยู่บ่ได้ลงทุนหลาย ถ้าซื้อหน่อยก็ซื้อแล้วเขาก็พอดีได้ออกมาก็ได้ยินว่ามันเข้าอยู่ก็ดีใจแน่
<laughs>
ตอนไปเขาเลขกันเขาที่บาทนี่
ครับ
หาศูนย์ศูนย์หาก็เลยหักไปเลยสามร้อยเลยบ่ได้
เขาเลยหักไปนำ
เออเลยบ่ได้พอสองพันสามว่ามันได้ซื้อให้ย่างละอันสองโตอยู่ว่าซื้อ <laughs> มันซื้อยากเขาก็ตั้งอยากขายทั้งบ่อยากขายว่าซั่น
โอ้ ครับ
เออเอายาหัวมันได้ซ้ำได้ก็ดีเหมือนละว่าซั่นดอก
โอ้มื้อวันที่สามสิบฝันย่ำแต่หันได้ไปหาหมอที่
อืมมาฟันย่ำ เออ
บ่ได้มาย่ำแล้วก็มาตั้งแต่ตองวดพุ่นแหล้ว
อืมแม่นเด้อ
อ่าตองวดก็ได้ออกมาก็ไปเบิ่งเอ้าเลขคุณตาเข้าตัวนี้ว่าซั่นดอก
อืม อืม
นี่ได้เขียนไว้
อืมแม่น
เข้าทั้งล่างทั้งบนพี่น้องเอ้ย
เออมาซ้ำอีกแค่ก็จะมีความมั่นใจ ฮะแม่นแล้วล่ะว่าซั่น
ฝันย่ำย่ำนี่ติ
เออฟันย่ำ เออพ่อแม่พี่น้องผู้เบิ่งเพิ่นส้มมันก็สิซื้ออยู่ละติหั่นจักสิซื้อ
ครับบางบางคนเพิ่นก็สิซื้อเยอะแล้วเนาะ
น้อยซื้อหลายจักจะมีจักคน เออ กับผู้สิซื้อก็มีผู้บ่ซื้อก็มีคือว่าน่ะแนวมัน
บางคนเบิ่งแล้วเบิ่งผ่านก็มี
เออเบิ่งแล้วของคนก็บ่ซื้อ
ครับ
เอาไปซื่อๆก็มี
เอาไปเบิ่งไว้ก็มีบางคน
นั่นล่ะ เออแต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ฝันดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ทันฝันเนาะบ่ทัน
บ่ทันได้หยังดอก งวดนี้เพราะว่าเออมันก็เพราะว่ามันก็ยังอยู่หลายมื้ออยู่
บ่เป็นหยังมาแสดงความดีใจ มื้อนี้มันก็เพิ่งวันที่ สามบ่มื้อนี้
ที่แม่นละติ
วันที่สามเนาะ
มันจักว่าวันที่อะไรไปหาหมอกินข้าวผิดเวลาเจ็บท้องบ่ได้ว่าซ่าหยัง
อ๋อก็เลยบ่ได้ฝัน
เออเลยบ่ได้ฝัน มันนอนบ่หลับเด้
นอนบ่หลับเลยบ่ได้ฝันคุณตาก็ได้
อ่า เจ็บนี่เฮ็ดอ้อยอยู่โอ้ยก็มันแนวระบาดนี่ว่าซั่น
ครับยังหลายมื้ออยู่ดอกเดี๋ยวจังว่ากัน
พุ่นละมอๆพุ่นละจังค่อยมาอีกพี่น้องก็สิ รู้จักนำอยู่ดอกติ บรรลุพุ่นละเพราะว่าหมวดนี่บ่ทันได้ฝัน
บางที่สิมีน้ำตาเทียนบ่ม่วนนี่คุณตา
เฮ้ยตาเทียมมันบ่มีแนวสิเฮ็ดหมดแล้ว
โอ้หมดแนวเฮ็ด
เออหมดแนวเฮ็ดก็เลยบ่ได้เฮ็ด้
โอ ว่ามันตั้งบ่เฮ็ดบ่ได้แท้บ่มีผู้เอาแนวมาให้เฮ็ด
เออบ่มีผู้แนวมาให้เฮ็ด
เอาหยังแหน่เหรอ คุณตามี
น้อยก็เงินล่อหาสร้างหัวโล้นไปซั่นล่ะแล้วก็เงินเออเงินอัดเงินหยังอะไรอัดอันไพ่ไปซั่นล่ะ
โอ้เงินเงินล่อหาสร้างหัวโล้นติ อืมอัดอันภัยก็ได้เนาะ
เออ มันหายากมันคนเขาเจ้าผู้เขาเจ้าหาเขาเจ้าก็หาอยู่มันหาบ่ได้บ่ค่อยมี
อืม ช่วงนี้มันหายากคือว่าเนาะ
เออมันของเก่าโบราณมันหายาก
อัน
ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
แต่ก่อนเคยเอานั่นมาเฮ็ดอีโนบกบกปูนบ่ฮะ
หือ
บกปูนบกปูนโบราณ
อืมปอกปูนก็มันเป็นปอกปูนของโบราณแท้ๆมันก็ก็แม่นก็ได้อยู่
อืม บกปูนทองเหลือง
เออ ทองแดงบ่
ทองเหลืองหรือทอง
มันบ่ออกสำเร็จจักหน่อยบ่
มันออกสำเร็จหรืออหย่างว่าตะกี้เคยเอามาให้เอาเฮ็ดอยู่ตะกี้
อืม คันรุ่นเก่ามันอยากออกสำเร็จนำอยู่
ครับมันสิออกสำเร็จ
ใหญ่ปานใด
ดีแล้ว
โอ้ใหญ่เติบอยู่ซั่น
ครับ
จักหู
สองหูบ่
สามหูบ่
สองหูหรือสามหูนี่บ่ได้สังเกตเด้อเคยเอามาเฮ็ดอยู่ตะกี้
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกหาหาหาเที่ย
อืม
เอามาให้ลองเบิ่งอีก
เอามาลองเบิ่งก็ได้
หามันเข้าเนาะ
เออสร้างก็กันก็เป็นเงินเดือนล่อหาสร้างหัวโล้น มันคนหัวคนกับหัวอันสร้างมันจะ
ไป
ป่วยกันคนละทาง
โอ้ไปคนละทางมันบ่จังไดคันไปทางเดียวกันบ่บ่ดีแม่นบ่
เออไปคนละทาง บ่บ่ค่อยมันบ่ค่อยเข้า
บ่ใครแม่น
เออ หัวคนนั่นคันหัวคนปินลงสร้างสิยืน อืม
อืม
คันสร้างนอนหงาย คนก็นั่งเทียง สินะ
อ๋อตรงนั้นแม่นบ่
เออมันกล้วยกันมันมันสลับกัน
ครับ
สร้างให้เป็นสร้างหัวโล้น แต่ว่าซุมื้อนี่สร้างหัวโล้นปลอมหลาย
ครับ
สร้างหัวโล้นเขาเฮ็ดเขาก็เอาเงินตัวนี้ล่ะไปเฮ็ดเฮ็ดเขาก็ออกมาหาขาย ตั๋วขายไป บางคนก็ไปซื้อซื้อมามาเฮ็ดบ่เข้าก็มี
ครับ
เอาแน่นอนบ่ได้
ครับงวดนี้ก็
มันมันมันหลาย
บ่ทันได้ฝันครับพี่น้องเอฟ
เออ
ซี บ่ทันได้ฝันคุณตาก็ได้เพราะว่าบ่ค่อยสบายเลยบ่มีเวลาฝัน
เออก็
<laughs> พุ่นละอีกมีเวลาอีกโดนนี่ดอกพี่น้อง
เอ้ยโดน
เดี๋ยวเฮาจังมาหาคุณตาอีกจังมาเอาแนวทาง
อืม
บางที่ก็สิอาจจะอาจจะมีน้ำตาเทียนอยู่งวดนี้เบิ่งก่อน
อืมคันมีของเฮ็ดมันก็สิมีอยู่
ถ้ามี ถ้ามีของมาเฮ็ดเนาะตาเนาะ
เออ
ถ้ามีของมาเฮ็ดก็แม่นได้ละน้ำตาเทียนเฮางวดนี้
อืมอืม
เฮาก็เฮ็ดไว้เป็นแนวทาง บางที่กับเขาโปะก็มี
อืม อืมอืม
ต้นต้นนั่งมุยเฮาเป็นไงคุณตานั่งมุยเฮา
แล้วน้ำมูลบ่ได้ลงไปโดนแล้ว
งวดนี้ไปในเรื่องงวดนี้
เออมันสิไปง่ายอยู่ดอกที่เพราะว่าเขาไถ
เออเขาไถแล้วป่านนี้สิไปง่ายอยู่
เออ เออสิไปง่ายอยู่ดอกมันสิบ่หกปานใด
งวดนั้นก็นั่งมุยนั่งมุยบ่มันนั่งมุยบ่เขา
เออ นั่งมุย
ต้นนั่งมุยก็สำคัญเด้อครับพี่น้อง
เออสำคัญตัว
นั่งมุยอยู่นี่ละอยู่เลาะบ้านคุณตานี่ละ คุณตาเราลงไปเบิ่งห้วย เข้าแล้วละงวดนั้นเนาะคุณตาเนาะ
อืมเข้าเนี่ย ได้นอนหลายเที่ยอยู่
ต้นนั่งมุยนี่ติ
เออสองสามเที่ยอยู่
เด็กเก่งกับว่าท่านได้เก่งเนาะงวดนี้เพราะว่าบ่ท่านได้ฝัน
อืมเลขเป็น เออ
ต้องฝันก่อนจึงมาเก่งใส่กัน
มันมันมันบ่ได้รักมัน
ต้องได้หลักก่อน
อืม
เอาถ่ายคลิปก็ขอบคุณคุณตาหลาย ๆ เด้อเอา
เออ เออเอา
พี่น้อง เอฟ ซี ก็รอ
เออ
เอาขอบคุณหลาย ๆ ครับ คุณตาครับ
เออครับเออสาธุ
ครับ มาเยี่ยมมายามคุณตาเพิ่นก็ได้ นิดหน่อยว่าสั่นคุณยายไปซื้อ
อืม ก็จะซื้อกับผมกาแฟนะ
ครับได้พันกว่าบาทครับ
<laughs>
เอาก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับ